ส่วนที่จังหวัดสงขลาค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยปลุกเยาวชนสงขลาเสริมทักษะด้านฟุตบอลกีฬากีฬาย้ำพัฒนาสมรรถนะร่างกายควบคู่แบ่งเวลาเรียนให้ถูกต้องค่ะ นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเดินทางมาเยี่ยมและให้กำลังใจนักเรียนโรงเรียนอบจสงขลาพิทยานุสรณ์ซึ่งเป็นโรงเรียนในสังกัดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาที่มุ่งเน้นส่งเสริมทักษะทางด้านกีฬาควบคู่ไปกับการเรียนการสอนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้กล่าวค่ะว่าปัจจุบันทักษะด้านกีฬาสามารถพัฒนาให้เป็นมืออาชีพสามารถใช้กีฬาสร้างรายได้ให้กับตัวเองและครอบครัวดังนั้นเมื่อมีโอกาสก็ขอให้ตั้งใจหมั่นฝึกซ้อมอย่างไรก็ตามจะต้องรู้จักแบ่งเวลาให้ถูกต้องและสำหรับทักษะการเล่นฟุตบอลและกีฬาของนักเรียนโรงเรียนกีฬาอบจสงขลาขณะนี้อยู่ในระดับแนวหน้าของประเทศจึงขอให้ทุกคนตั้งใจฝึกซ้อมสิ่งสำคัญคือการมีวินัยและตรงต่อเวลารวมถึงการควบคุมอารมณ์ในการเล่นกีฬาค่ะ